สองคนที่คิดอะไรกัน
ครับ
มันจะ
อยากให้พูดถึง fan meet วันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่ะกิจกรรมวันนี้ก่อนนะสองคนเป็นยังไงบ้าง
ครับผมอุ้ยเราจะ spoil นั่นเลย จริง ๆกิจกรรมวันนี้มีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูด้วยครับผม
อ่ะ
อาจจะไม่พิเศษมากแต่รู้สึกว่ามันใหม่สำหรับตัวเอง
อ่าเอ้ยคืออะไรอ่ะที่ใหม่สำหรับตัวเองซี
<laughs> ครับผม
คือทำอะไร อ่า
บอกได้นะเพราะว่ามันก็ on
เอ๊ะบอกได้บอกได้
จริง ๆ มันคือการ รวม
ดู
ได้ไหมหนูคำนี้ได้ไหม
อ๋อ
หนูหนูยังไงหนู
ก็
เหมือนเหมือนเหมือนมาคนละ
ยังไงหนูไม่ปรึกษา หนู
รวม
fan meet อะ
เลย
นุนิวยังคิดเลยอะไรวะ
เออ
นึกออกแล้วครับตอนเนี้ยใช่ครับมันเป็นการ mix ที่เรา เราไม่เคยทำมาก่อนเลยครับ
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ครับอ๋อแต่อันนี้ไม่เคยไม่เคยทำจริงๆครับ
ก็ก็จะเห็นครั้งครั้งแรกบนเวทีนี้วันนี้
ใช่ครับที่ผ่านมาไม่เคยใช่ไหมเฮีย
ไม่เคยไม่เคยจริงจังขนาดนี้
อ่า
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวแม่แม่ฉันฟิวมาก
สาผมโชว์บนเวที
เออ
ใช่ผมชอบ
จริงๆเราก็แอบคิดเหมือนกันฮะแต่น่าจะใช้เวลาเกินไป
ครับก็เอ้าแต่อยากพูดนิดนึงแล้วกันครับก็อยากจะขอบคุณทางโรแลนด์ครับที่จัดงานได้แบบใหญ่โต
อืม
ใช่ดีมาก
ขนาดนี้ครับใช่เป็นการเปิดตัว เปิดตัวว่าเออเราให้เราเป็นตัวแทนครับของทางแบรนด์โรแลนด์ครับก็ดีใจมากๆเลย
เป็นพรีเซนเตอร์
วันนี้แฟนคลับกี่คนคะแปดร้อย
แฟน แฟนคลับมาเต็มฮอลเลยครับ
แปดร้อยครับ
แปดร้อยคนใช่
บัตรเต็มแน่ทุกที่นั่งเลยอ่ะความรู้สึกเราเป็นไงบ้างแฟนคลับยังมา support ตาม support เราทุกทีทุกงานอะไรเงี้ย
ก็ยังดีใจทุกครั้งครับดีใจมากๆทุกครั้งที่ไม่ว่าจะงานไหนๆทุกคนก็คอย support ตลอดเลยครับจนวันนี้ก็เห็นทุกคนมาแบบเห็นมากันเยอะมากๆเลยเกือบจะเต็มเกือบจะเต็ม hall เลยครับก็ดีใจครับหวังว่าทุกคนวันนี้ก็จะสนุก กับงาน fan meet ของพวกเราในวันนี้ครับมีเล่นเกมด้วยอยากเล่นเกมกับทุกคนแล้วครับ
<laughs>
แสดงว่าไม่ได้เจอแบบใกล้ชิดอย่างนี้นานแล้ว
โหจริงๆเมื่อกี้เดินผ่านหลังเวทีรู้สึกวิหนูเราจัด mini fan meet แบบจริงจังเพราะว่า
ก็ก็ใหญ่อยู่นะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยจริงๆต้องแบบขอบคุณทางโรแลนด์ด้วยที่แบบจัดกิจกรรมแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งใหญ่มากครับผมจริงๆแต่เราต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนตัวซีนุนิวนะครับผมที่ทำให้โรแลนด์ได้มองเห็นแล้วก็เอาเราไปพรีเซนเตอร์เราก็ใช้จริงแล้วก็อยากแชร์บอกต่อกับทุกคนด้วยเพราะว่าโรแลนด์เป็นผลิตภัณฑ์เส้นผมที่แบบดีมีคุณภาพครับผม
ลงเข้ากำแพงเลย เออลงเข้ากำแพงก่อน เสียงหาย เสียงหายไม่ติดท้าย เอาได้ เสียงหาย
ไอะอย่างวันนี้เป็นยังไงแบบเรื่องของส่งของเสียง
เออเตรียมพร้อม
มีความพร้อมไหมฮะนุนิว
อ๋อนุนิวเริ่มดีแต่พี่ซีเริ่มไม่ได้แล้ว
อ๋อ
<laughs> มันจะสลับกันเป็นนะ
เสียงเสียงผมเป็นอย่างนี้
รู้สึกเหมือนผมดีขึ้นแต่ว่าเฮีย
ผมผมเป็นอย่างนี้
นุนิวนุนิวเป็นไงบ้างฮะอัปเดตหน่อย
ผมเป็นอย่างนี้บ่อยฮะ
อ่ะผม
อ่ะเล่าเหตุการณ์วันนั้นก่อนก็ได้อ่ะเกิดอะไรขึ้นอยู่
อืม
เหตุการณ์เหตุการณ์วันนั้นอ๋อ
เสียงหายไปเลย
กลางอีเวนต์
ก็ ถ้าเล่าย้อนไปก็จริงๆวันนั้น ก่อนวันนั้นนะครับก่อนวันนั้นประมาณสองวันจริงๆเริ่มมีไอบ้างนิดหน่อยครับใช่ก็เลยลองตรวจตรวจดูว่าเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่เป็นครับใช่จนแต่ว่าวันนั้นนะวันงานตอนช่วงกลางวันก็ยังปกติยังแบบ
อ่า
happy ยังร่าเริงยังตะโกนคุยกับทุกคนอยู่เลย
<laughs> ตะโกน
แต่ว่า แต่ไม่ไม่ได้ตะโกนเยอะนะ <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าเสียงหายเพราะตะโกนหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่ใช่ครับปกติไม่ค่อยได้เป็นแบบนี้บ่อยๆเท่าไหร่ครับแต่อยู่ดีวันนั้นก็
หนูหนูเสียงหายว่าหนูแบบว่าร้องเพลง เป็นแบบแอเรียลโหยหวนเป็นดิสนีย์วัน
แอเรียลเพิ่งลองช่วงนี้ช่วงนั้นยังไม่ได้ลองสักหน่อย
แต่ แต่หนูซ้อมแบบโหยหวนมาก อยากจะทำให้ดูแต่แบบเขินเลย
คือมุ้งมิ้งรู้ว่าอยู่สองคน
ไม่อารมณ์เหมือนแบบว่า
ละครไทยไงละครไทยละครไทย
หนูรักในการร้องเพลงไงเวลาร้องเพลงก็จะแบบ
มันก็มีบ้าง
ประมาณเนี้ยแล้วก็แบบชอบ
แล้วเสียงก็หายไปเลย
ชอบชอบวอร์มเสียง
อันนี้ไม่ใช่เหตุผลนะอันนี้ไม่ใช่เหตุผลอันนี้แซวเล่น
เออ
<laughs> ครับ
คือเสียงหายเหมือนแอลเรียลไปเลยเหรอ
ไม่
อากาศน่าจะเปลี่ยนบ่อยนะ แซวแซว
<laughs> ไม่เกี่ยวกับอะไรกับ Ariel นะครับ <laughs> ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวจากแซว
จริงๆแล้วมันคืออะไร
ครับ
เออ
แต่คุณหมอบอกว่าเป็นข้ออักเสบครับใช่พอไปตรวจแล้วครับแต่คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยครับแล้วก็
อ๋อคอนเสิร์ต คออักเสบคออักเสบ
วันนั้นไปเจอแดดด้วยแดดแรงมากๆด้วยแล้วก็ไปลมทะเลด้วยครับไปนั่งเรือที่ทะเลแล้วก็ตากลม
หรือว่า หรือว่าพักผ่อนน้อยไหมลูก
มีส่วนด้วยครับแต่จริงๆพักผ่อนน้อยไม่ใช่เพราะว่างานเยอะหรือว่าอะไรนะครับผม
อ่า อ่ะ
พักผ่อนน้อยเองครับมัวแต่
ออกตัวก่อนเลยงานไม่เยอะอีกเหรอ
นี่กำลังจะถามว่าต้อง
มัวมัว
ผมติดเกมครับ
เบรกงานไหม
มัวแต่เล่นเกมดูการ์ตูนครับ <laughs> ก็เลย
แสดง
นั่นคือเวลาพักผ่อนเราเหมือนกัน
นอนน้อยครับ
จริงๆมันมันมันมีอาการเตือนมาก่อนล่วงหน้าเลยเหรอนุนิว
ใช่ มีแค่ไอนิดเดียวครับแล้วอยู่ดีๆมันก็แบบ หายไปเลยครับ
หายไปเลย
อืมอย่างซีนที่ทำให้แฟนคลับเป็นห่วงวันนั้นก็คือมีน้ำตาแตกกลางกลางงานด้วย
อ๋อ ใช่ครับวันนั้นแบบรู้สึกแต่จริงๆแค่รู้สึกว่า
อืม
ไม่เราตั้งใจมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังเงี้ยครับแล้วช่วงกลางวันเรายังปกติอยู่เลยแต่อยู่ดีมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ครับซึ่ง
ใช่
เราก็ยังไม่ทันได้เตรียมใจเนาะ
อ่า
ครับก็เลยแบบ ก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยครับที่แบบว่า ไม่ได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังวันนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ร้องเพลงเลยครับ
เออ
จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้นอยอะไรมากขนาดนั้นครับตอนนี้ก็กลับมาดีขึ้นเยอะมากๆแล้วครับ
อืมแต่ได้กำลังใจดีเฮียรีบเข้าไปปลอบเลย
ใช่ครับ
โหยวันนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะไม่คิดว่าหนูจะร้องเหมือนกันฮะ
มันมันมาเองครับจริงๆ <chuckles> ไม่ได้อยากจะร้องเหมือน
เออ
บวกกับแบบเสียงแฟนคลับแบบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กัน
เออกำลังใจมา
ใช่ครับแบบเวลามีคนโอ๋จะยิ่งยิ่งยิ่งหนักเลยครับ
อืม
อย่างพี่อย่าง
อ้าวเฮียห้ามโอบแล้วใช่ไหมหนูร้องไห้
<chuckles> ไม่ก็โอ๋ได้ไ
เออ
จังหวะตอนนั้นพี่ซีตกใจไหมจังหวะตอนนั้นพี่ซีตกใจไหมที่แบบน้อง
ง
ตกใจตกใจตกใจแต่เราทำให้เข้าใจมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเลยเคยมีเหตุการณ์แบบเสียงเกือบเป็นแบบนี้ฮะแต่ไม่ถึงแบบขั้นนี้รู้สึกว่า เข้าใจในความศิลปินในการรักในการร้องเพลงแล้วเขาแบบว่าชอบร้องเพลงเมื่อกี้ยังคุยอยู่อยากเป็นนักร้องนักร้องอยากเป็นศิลปินอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งมันเหมือนเป็นอะไรอะมันก็เปรียบเสมือนหัวใจนะเพราะมันเป็นสิ่งที่เรารักอะไรเงี้ยก็ทำให้เข้าใจแบบมากขึ้น
อย่างอย่างพี่ซีวันนี้ก็เสียงไม่ค่อย
เออเสียงไม่
ผมเป็นอย่างนี้บ่อยอยู่แล้วครับพี่
ดีตั้งแต่มาวันนี้วันนี้ปกติใช่ไหม
จะแบบเป็นแบบแพ้อากาศอะไรเงี้ยครับผมเสียงแหบมีเสลดบ้าง
แต่ก็ไม่
ต้องต้อง
ไม่น่าจะเสียงหาย
ไม่ไม่จริงๆก็อยากลองเป็นเหมือนกัน
โอ้
เฮียอย่าเป็น
แอบ
อยากรู้ว่าเขาจะ
เลย
แอบ
ยังไม่เคยเป็นเหมือน
ปลอบยังไง
เออ
กันเลย
อย่าเป็นเลย
เออ
อยากรู้ใช่ไหมว่านิวนิวจะปลอบยังไง
เออหนูจะปลอบยังไง
นุนิวจะปลอบยังไง
ถ้าเกิดว่าเป็น
ถ้าเป็น
ครับ
ถ้าเฮียเป็นถ้าเฮียเสียงแหบเหรอ
อ่าถ้าเสียหายนุ
สมมติสมมติ
อ่ะ
นิวจะปลอบยังไง
อ่ะสมมติ
สมมติหนูหนูลองเลยลองปลอบเลยจ้ะ
ห้าสี่สามสองพี่ซีเสียงหาย
ก็บอกแบบก็บอกที่เฮียบอกแหละก็ถ้าแบบ
เดี๋ยวเป็นจริงนะหนูถ้าหนูปอบ ถ้าหนูปอบมาเฮียร้องไห้ทำไง
เฮียไม่ร้องหรอกก็บอกที่เฮียบอกนั่นแหละ
ลองเล่นครับ เอ่อ
อ่า
เนี่ยก็
อ่ะ
<laughs> หนู
เอากลับกับมันคุณหมอว่าไงบ้างคุณหมอให้ระวังอะไรบ้างอะนุนิว
อ๋อก็คุณหมอก็บอกว่าอย่าใช้เสียงเยอะครับช่วงนั้นครับใช่คุณหมอก็วันนั้นก็ฉีดยาด้วยครับเพราะว่า
ไปหลังจากไปหาคุณหมอแล้ว
<chuckles> เฮียไม่ต้องเล่านะ
เราก็ฉีดยามาสิ
<laughs> ฉีดยา ฉีดยาด้วยครับ เพราะว่ากลัวแบบว่ากินยาอย่างเดียวแล้วจะ มันจะไม่กลับมาครับ เพราะว่า
อืม
ช่วงนี้ก็มีงานที่ต้องใช้เสียงเหมือนกันครับ กลัวจะกลับมาไม่ทันครับ
เราตกใจ นุ่นนิวอย่างนี้เราตกใจไหมกลัวว่าเสียงมันจะหายไปเลยอย่างนี้คือเสียงกลับมาไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ตกใจครับ ตอนนี้ก็ยังแอบกังวลเหมือนกันครับ เพราะจริง ๆ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังเหลืออีกนิดหน่อยครับ แต่ว่ากลับมาเยอะพอ เยอะมาก ๆ ที่จะแบบร้องเพลงให้ทุกคนฟังได้แล้วครับ
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบคุณหมองดใช้เสียงไปเลย
เออให้พักเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ แต่
อืม
ก็แค่ให้ระวังก็อย่าใช้เสียงเยอะเฉยๆครับ
จริงๆทางค่ายมีคุยกับพวกเราไหมเอ๊ะหรือเราจะเบรกงานลดงานลงอะไรเงี้ยเผื่อพักผ่อน
เออ เบรกเออ พักงานบ้างเพราะจะเออ
หรือเราไม่อยากพักหรือ
จริง ๆ ก็ไม่ค่อยอยากพักเท่าไร <laughs> ใช่ครับ จริง ๆ ไม่อยากพลาดโอกาสใด ๆ เลยครับ
โอ้
อยากเจอแฟนๆตลอดอย่างเงี้ยเหรอครับ
อยากเจออยู่แล้ว
เออ
ตอนนี้ก็เลย warm เสียงเป็นแอเรียล
อันนั้นผมแซว
เมื่อวาน
เห็น
<chuckles> เมื่อวานก็
เห็นว่า
มันเรื่องจริง
ร้องเพลง Ariel
ตอนเห็นว่า
ที่รู้
ลงครับ
ตอนพาไปโรงพยาบาลนี่เฮียซีคือพาน้องไปด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะเฮีย
ใช่หลังจากเสร็จงานก็ไปตรวจด้วยฮะไม่ใช่ตรวจแค่หนูตรวจด้วย
สี่สี่สี่อ่า
ไปด้วย
ไปด้วย
ด้วย
ก็ถือ
ใช่ ตรวจด้วยกันเลยครับ
ใช่ตรวจด้วยกันไปเลยตรวจทุกอย่างด้วยกันตรวจโควิดด้วยกันไปเลยว่าจะเป็นไม่เป็นอะไรเงี้ยครับผม
อืมแต่ก็แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นโควิดทั้งคู่เลยครับ
ใช่
แฟนๆชมว่าเฮียแบบดูแลน้อง
โอ้ยจริงๆก็ดูแลกันฮะอย่าคิดว่าเฮียดูแลน้องอย่างเดียวจริงๆก็ดูแลกัน
ดีมาก
ต่างคนต่าง support กันเนาะ
ๆอ่ะ
ใช่ครับ
ร้องข้ามกำแพงล่าสุดติดเทรนด์โลกเอ
เอามาเลย
ว้า
อ
ไม่ถามคนเดียวเลย
ว
ถามไปเลย
ถามไปเลยค่ะ
ครับ
ติดเทรนด์โลกเป็นไงบ้างครับเป็นไงกับพี่ใหม่
ดีใจมาก ๆ เลยครับ ใช่ ตอนที่รู้ว่าจะได้ไปแบบ ที่รายการติดต่อมา รู้ว่าจะได้ไปออกกับพี่ไมค์ก็ดีใจ ดีใจมาก ๆ ครับ เพราะว่าส่วนตัวฟัง ฟังวง โฟร์อีฟ อยู่แล้วครับ ฟังเพลงวง โฟร์อีฟ เยอะมาก ๆ แล้วก็ติดตาม ติดตามพี่ไมค์แล้ว อยู่แล้วด้วยครับ ใช่ แล้วแบบก็ดีใจอะ ได้ร้องกับพี่ไมค์อะ พี่ไมค์ พี่ไมค์น่ารักครับ <chuckles> พี่ไมค์สวยมาก
หนูหนูมา
ๆเลย
หนูจะดีใจกับเขาเรียกว่าอะไรได้ featuring กับศิลปินที่เป็นศิลปินจริงๆ
อื
หนูจะตื่นเต้นทุกครั้งเห็นว่า
ม อืม
happy
ใช่ครับ
ตอน
จริงๆ
feel ตอนอยู่หลังกำแพงมันตื่นเต้นขนาดไหนคะนุนิวคะ
หลายท่านมาก
คิดว่าน่าจะไม่ตื่น ไม่ตื่นเต้นเท่าพี่มายด์ <chuckles> รู้สึกว่าพี่มายด์น่าจะตื่นเต้น
อืม
แล้วก็น่าจะเครียด
อืม
กว่ามาก ๆ เลย เพราะว่า เอ่อ เราก็เคยไปข้ามกำแพงกับเฮียมาครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่
ไปอยู่หน้ากำแพงเครียดมาก
อืม
ๆ เลยครับ ไม่รู้ว่าหลังกำแพงคือใคร ส่วนหลังกำแพงก็ชิล ๆ เลยครับ ไปเหมือนไปแกล้งเขา
อืม
เหมือนไปแกล้งหน้ากำแพงเลยครับ
จริงๆ เตรียมเตรียมแผนไปเยอะไหมครับว่าจะหลอกพี่มายังไงอะไร
จริง ๆ ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้เตรียมไปหลอกเยอะขนาดนั้นครับ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าพี่มายด์จะจำได้หรือ เปล่า
อืม
เออแต่เหมือนวันนั้นเราก็ร้องเสียงจริงเลยนะไม่ได้ดัดเสียงหรือแปลงเสียงเลย
<chuckles> ใช่ครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ดัดเลยครับ
เราดีใจไหมที่เขาจับไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้รายการรายการหนึ่งเขาก็จับมาได้ว่านิวแน่นอนเอกลักษณ์เสียงเรา
เออ เออ
จริง ๆ ดีใจครับที่ยังมีคนที่จับผมไม่ได้อยู่ <chuckles> เพราะว่า เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านมา ก็คือไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าคนรอบตัว ก็คือพอร้องปุ๊บ อานี่แหละนุ
รู้เลย
อ่า
นิวครับใช่
เรียกว่าครั้งนี้ถือว่า complete เลยใช่ไหม
ก็ คอมพลีต อยู่ครับใช่
อืมกับการติดเทรนด์โลกเป็นไงบ้างคะครั้งนี้แบบมันแบบใจฟูขนาดไหนคะนุนิวคะ
ฟูมาก ๆ อยู่แล้วครับใช่
อืม
เพราะแฟน แฟน ๆ แบบ support ทุก ๆ งานจริง ๆ ครับ แล้วก็ช่วยเล่น Trend กันบ่อยมาก
อืม
ๆ เลย แล้ววันนั้นก็ติด Trend โลกด้วย
อืม
ดีใจมาก ๆ เลยครับ ใช่ ก็อยากจะให้ทุกคน support พวกเราแบบนี้ไปนาน ๆ นะ
อืมมีคุยกับพี่ไมค์ไหมครับอุ้ยติดเทรนด์โลกเทรนด์โลกเลย
อ๋อ จริง ๆ ถ้าอันนี้ยัง ยัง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 ไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเพลงครับ
อืม
ใช่แต่ก็มีแบบว่ามี reply ไปกันบ้างนิดหน่อยครับ reply story ครับ
เห็นมีคลิปแฟนๆแบบลงแบบสอนเต้นหยดน้ำตรงน้ำตากันด้วยวันนั้น
อ๋อใช่ครับวันนั้นก็มีเต้นหยดน้ำตากับพี่มายด์ด้วยชอบเพลงนี้มากๆเลย
เออ อืม อืมพี่ซีเป็นไงบ้างคะแบบได้เห็นน้องแบบได้ร้องคู่กับศิลปินที่ชื่นชอบ
อุ้ยจริงๆหนูไปทุกเขาเรียกว่าทุกยุคเลยนะ
เกือบทุกรายการแล้วนะ
<laughs> ไปทุกรายการแล้วทุกยุคก็รู้สึกโหหนูเข้าใจแบบว่าอย่างที่เคยบอกว่าหนูอยากเป็นนักร้องอะไรเงี้ยเรา
อืม
คงแบบก็อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็มีโอกาสอย่างนี้เรื่อยๆครับผมเพราะว่าการร้องเพลงกับคนที่เป็นศิลปินจริงมันสนุกนะมันได้รู้จักการเราได้เทคนิคใหม่ๆหรือว่าการร้องใหม่ๆอะไรเงี้ย
พี่ซีไปเมื่อไหร่ครับ
อืม ไปไหนครับ
ไปเป็นแขกรับเชิญ
ของของ
หลังกำแพง
หลังกำแพง
มีหลุดบ้างไหม
จะมีจะมีไปบ้างไหม
หลังกำแพงจริงๆอยากไปเคยไปแค่หน้ากำแพง
อ่ากลัวหลุดกลัวหลุด
หรือว่าจะหลุดเผื่อมีไงเผื่อมีพี่แซวพี่หลอก
แต่เขาหลอกถามไงเขาหลอกถามเธอไง
นี่พี่หลอก หลอกถามอยู่ว่าเผื่อเธอแบบว่า
อันนี้ลองถาม
เพื่อ
โดน
ก็ถ้าก็ถ้ามี
จะบอกว่าเธอจะไปเออ
โดนดีลไว้แล้ว
สักเทปก็ติด
เออ
เอออุ๊ยอึกอักนะเนี่ยอึกอักนะเนี่ย
เขาบอกว่าเพิ่งมาเมื่อกี้
ถ้าถ้ามี
ไปมาเมื่อกี้
ถ้ามีหลายๆเทปก็สามารถชวนได้ครับก็
อยากจะไปเป็น
เออ
ถือว่าเป็นโอกาสได้ฝึกการร้องเพลงของเราด้วย
อยากจะไปเป็นหลังกำแพงของนุนิวไหมคะ
นุ่นนิวไหมจำได้ไหมถ้าถ้าเออ
เออไปอีกรอบหนึ่ง
เออ
ถ้าอยู่เขาจะจำได้ไหม
เขาไม่น่าจะเลือกนะครับเพราะว่าน่าจะจำกันได้
จำได้อยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเป็นเฮียอยู่หลังกำแพงครับ
น่าจำกันได้ หนูก็ดัดเสียงร้องเพลงเลยสิ
อืม
อ๋อถ้าเป็นเฮียหนูจะดัดครับโอ้เฮียจำได้แน่นอน
เอาไปสิ
อ่ะ
เอาดราม่าของมึงเอามา
พี่ขออีกเรื่องนึงนะขอโทษนะพอดีว่ามันมีเพจหนึ่งอันเนี้ยโยงอีกแล้วโยงกับคู่จิ้นอีกแล้วว่าคู่จิ้นอะไรเงี้ยจิ้นจิ้นเพื่อเอางานอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็มันโยงมาเป็นที่เราเลยอีกหนึ่งคู่อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงที่แบบเวลาเจอดราม่าโดนโยงตลอด
อืมจริงๆไม่มีด้วยเหรอครับ
อืม จริงอันนี้โยงมาที่เรายังไม่เห็น
ใช่
จริงๆอันอืม
อ่ะอันอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวข่าวนะพี่ไม่ได้ถืออันให้ดู
อ๋อ
เออ
เออ
อืมจริงๆจริง
อย่างเวลาเกิดดราม่าอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
เออเวลามันเกิดดราม่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
เขาชอบเขาชอบ
อืมจริงๆอันนี้เราอาจจะยังไม่ได้จริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตามเท่าไรเลยครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้โฟกัสกับหลายอย่างมากๆเพราะว่ามีหลาย
ใช่
project มากๆครับไม่ว่าจะเป็นดับแสงระวีแล้วมีเดี๋ยวผมมีซิงเกิลอีกต้องเตรียมตัวมากๆไม่ค่อยมีเวลาได้เล่น Social เท่าไรครับก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าอ๋อมีมีอันนี้ด้วยเหรอครับ
ดูเหมือนคู่เราจะมี
ใช่ยังไม่ยังไม่ทราบ
จะ
ดู
เลย
ยืนหนึ่ง
เหมือน
เออ
ในการถูกโยงเสมอ
คู่เออใช่
ถูกโยงเพราะว่าเขาบอกว่าเออมันแบบว่าดังมากช่วงนี้แบบว่ากระแสมากมันจะโดนโยงไปง่ายที่สุดเพราะว่าวงการวายกำลังโดนโดนเขาเรียกว่าโดนโซเชียลถล่มเยอะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆเรารู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเองนี่แหละเราก็อย่างที่ทุกคนเห็นเราแบบดูแลกันหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
take care กันหรืออะไรเราก็ทำด้วยความเต็มใจครับเราไม่อยากบางทีเราไม่อยากคิดอะไรเยอะเราก็เป็นตัวของตัวเองนี่ก็บอกหนูเสมอว่าเราก็เป็นตัวของตัวเองซึ่งบางเรื่องถ้าเราเราส่วนตัวเราก็ไม่ได้ว่าเราเป็นคนที่ดีบางเรื่องถ้าเรารู้สึกว่าเราผิดหรือว่าเรื่องไหนที่รุนแรงก็ให้สังคมตัดสินแต่เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่ามันสามารถ
อืม
หย่อนหรือว่าปรับตัวได้หรืออะไรก็อยากให้โอกาส ในการแบบว่าเออทำตัวแบบให้มันดีขึ้นในบางเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบ
แต่เหมือนคู่เราก็จะเป็นคู่ที่จับมือแบบข่าวอ่าผ่านทุกดราม่ามาได้เป็นอย่างดี
ใช่เพราะว่าเออ
เรียกว่าผ่านทุกข่าวมาแล้ว
เลย
เออว่าทุกข่าวมาหมดเลย
ผ่านผ่านทุกคราว
ทุกดราม่าทุกทุกตัวตัวเรื่องเลย
มาถึงข่าวดราม่าในด้านลบอย่างเงี้ยมันมันต้องคุยกันยังไงหรือว่ามันต้องให้กำลังใจกันยังไง
จริงๆผมว่ามันก็มีเรื่อยๆเนาะเราไปห้ามให้ทุกคนคิดไม่ได้อย่างน้อยเราก็ต้องแบบคุยกันในบ้าน
เออมีมาตลอด
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจริงใจต่อกันจับมือกันอย่างที่หนูบอกแล้วก็จับมือเดินไป ส่งหนูขึ้นฝั่งฝันส่งเฮียขึ้นฝั่งฝันหรือไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราแค่
อืม
เป็นเราแล้วก็ happy ดราม่าอะไรถ้าเราไม่ได้ผิดอะไรเราจะไปสนใจทำไมอะไรเงี้ย
จริงๆมันนอยไหมพอ
นุ่นนิว
ใช่
พอหลายคนมองว่า
ถ้าเห็นก็หน่อย
เออว่าอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
<laughs> แต่ก็ถ้าเราไม่ใช่ก็เออ
เจอบ่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
โดนจับตามองเป็นหลัก
ก็ถ้าถามว่านอยไหมมีใครที่แบบว่าโดน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเราโดน drama บ่อยๆมีใครไม่นอยบ้าง
อืม
เออ
อ่า
<chuckles> แต่มันก็มีนิดหน่อยแหละครับแต่ก็ นั่นแหละครับก็ช่างมันถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับ
นุ่นนิวรู้สึกโชคดีขนาดไหนครับที่มีเฮียอยู่ข้างๆในทุกดราม่าเลย
โอ้ย
ๆ งงมาก
เหมือนเป็นเด็กบ้าน
จริงจริง
ว้าว
จริงจริงจริง
เออเซ็นเลย
ต้องย้ายค่ายแล้วล่ะกูว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮียตอบให้เฮีย
สถานที่
ไอ้เกียรติสถานี
ตอบก่อนให้เฮียตอบ
เหมือนว่า
ตอบก่อน
<chuckles> ว้าว
ไม่จริงๆอยากอยากจะบอกทุกคนกลับมากกว่าว่า
ให้น้องตอบก่อนให้น้องตอบก่อนแล้วก็ให้เฮียปิด
เดี๋ยวให้น้องตอบก่อน
เอาให้เราต่อก่อน
ดีใจครับดีใจเพราะว่าก็จริงๆก็อยู่กับเฮียมาก็สองปีกว่าๆแล้วครับก็จับมือเดินกันมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกยันวันนี้ก็ยังจะจับมือด้วยกันต่อไปแบบนี้แหละครับจริงๆก็ ถ้าไม่มีเฮียอยู่ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามีเฮียนี่แหละครับสบายใจที่สุดแล้ว
เฮียอยากบอกอะไรกับน้องไหมคะ
อ่ะอาเฮีย ที่อยู่ข้างๆน้องตลอด
โอ้ยจริงๆผมสบายใจมากเลยครับผมเพราะว่าจริงๆเราเราไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบเรื่องดราม่าอะไรเงี้ย ปกติถ้าเราจินตนาการถ้าเรายืนตรงนี้คนเดียวเราต้องแบบ เจอคำถามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มีหนูสบายใจมากกว่าครับผมจะเป็นคนอื่นก็แบบ ไม่ใช่อ่ะเราทำงานเรารู้รู้จักกันมาแล้วเราแบบเดินทางด้วยกันมามันเข้าใจอะไรมากกว่า
มันรู้รู้ใจกันแล้วเลย
แสดงว่าดีใจที่มีหนูเป็น partner
โอ้ยดีใจทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าเป็น partner เป็นคนดูแลเป็นอะไรอนาคตก็ตามแต่ก็จะดูแลกันอย่างนี้เสมอ
อืมโอเคนะ
สวยงาม
อายิน
เหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้
อะไรนะ
ครับเมื่อกี้
คำถามไม่เกียรติสถานที่